กูเบอหน่อยดิสัตว์ ชุดแดง ไอ้บังอยู่ปั๊ม ดู stream ผมแล้วผู้หัวไอ้บังหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้พอแล้ว เดี๋ยวพี่มา มันจะพัง
หมอมาประมูลไม่ได้ไม่ใช่เหรอโหที่ตำรวจกับหมอแม่งครึ่งเซิร์ฟแล้วอะ สูตรแดงก็ไม่มานะสูตรแดงทำงาน สูตรขาวไม่มาสูตรขาวไม่มีตังค์เนี่ยสูตรแดงอยู่เนี่ย นี่กำลังมา ไอ้พวกนี้มันตีกันไม่สนใจโลกจริงๆเลยนะ
ก่อน
ต้องบินออกเนี่ย
หาในตู้เลย
อ้าวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่บินกูต้องหยุดเลย พี่เอ้ย
ลุงแม็ก1,200,000ครับลุงแม็ก1,300,000ลุงแม็ก1,400,000ครับสวัสดี สาม
แสบตาว่ะชุดผมเนี่ย โอ้ยเรามาบูดดิ
ก็ไม่เป็นไร
ประมูลแล้วมาปล่อยเช่าต่อดีกว่ามั้งเนี่ย
ข้อสี่ห้ามพูดปดถ้าเราตกเราก็ไม่เป็นไร ข้อห้า
ตลอดครับช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยอัวด้วยนะถ้าอัวปั่นไปอัวโดนกระทืบขึ้นมา ช่วยอัวด้วยนะ
คือปฏิกระทืบปฏิ
ล็อกคนเลยนะ ว่าเป็นพิธีกร
พี่ตี
ผมว่า
ชุดอย่างโก้
พี่ตีใส่แว่น
หรือว่าเขาไม่รู้ว่าแบบไม่มีรถบอสเปล่า
เก็บทรงนิดนึง
เราจะให้รถเขาต้องขับจังหวัดก่อนนะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ไปไหนละเดินส่งไปไหนละ
ว่าไงคะ
เข้าไปเป็นพิธีกรร่วมไหมอ่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยวก็ยืนฝั่งนั้น
ให้พี่โดโซเป็นพิธีกรร่วมไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเป็นเสร็จน่าจะเจ็บคอ
ไอ้หมอแจ่มเหรอ
สเปคคิวเข้าดีเด้อ
ลีออสกันตูดอ่ะ กันตูดอ่ะ
คอฟฟี่3 ล้าน
พี่ดูบอกเลย
ร้องก็ปี3 ล้าน300ยังไม่มีเลย บอก3 ล้าน
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดนครปฐมครับ มาแล้วว่ะบิ๊กมามาว่ะ เขามีแต่สูตรดับแล้วอะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กระสูตรนี้สูตรหนึ่ง800 โลผมต้องเอาอ่ะ รอบเนี้ย เอาให้สมชาย800 โล
อ้าวเราเปลี่ยนชุดแล้วเหรอ อ๋อเราชอบชุดอ่ะ
ลงไปเยอะ
สุดยอด
แมวแมวกว่าแมวกว่า
ของแพงด้วย เห็นว่ากระเป๋านี่เป็นล้านเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ขายกระเป๋า
เศษเงินไงไม่ใช้เศษเงิน
เออเศษ
ก็บอกหนูว่ากระเป๋าคือคนละล้าน
อ๋อคนละล้านคนละล้านล้านอ๋อ
ไอ้ด้วย
ไม่มีสัก ไม่มีสักบาทสักดอลเลยอ่ะ
แตก
ไม่มีเลย
ได้
มีตีแดงกับตีเขียวว่าเอาว่าใครเจ๋งกว่ากันวะใครเจ๋งกว่ากันวะ ระหว่างตีแดงกับตีเขียวนะใครจะเป็นที่หนึ่งวะ
ใช่ใช่ไปตีกันแบบกัน
ตีเขียวตัวปลอมเหรอจับเลยใช่ไหม
ผมก่อนดีกว่า
ตอนอ้วกเกิดอ่ะ
เฮ้ยระหว่าง
มันยังกลายเป็นวุ้นอยู่เลย
เมื่อไหร่จะเริ่มมา เริ่มเบอร์
มันมีคนหมิ่นพี่ว่ะเขาพี่
ฮะว่าไงพี่ชาย
ชุดแดงมันหมิ่นพี่ว่ะ
ว่าไหร่จะเริ่มอ่ะ
มันก็ได้แค่นั้นแหละ
นึงลงรอบนึง มันจะรอบนึง
มันก็ได้แค่มิลแหละแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
กูจะรู้ไหมหรอ
นั่นแหละสิ
กูจะไปรู้
ไม่ต้องรอหรอกจริงๆอ่ะกูเหมาหมดแล้ว
อะไร
พอดีมี10 ล้านอาจจะประมูลคันละล้านคงไม่มีถึง10 คันหรอก
โอ้โห
ปาทุกคนกลับดีกว่า
กลับเลยกลับเลยกลับเลย กลับเลยก็ดี
กลับดีกว่ากลับไปเอาตังค์อีก100 ล้านอะ
โอ้โห
ไอ้นี่ไม่พอค่าทำศพมึงละมั้งกูว่านะ
ออกไปได้เป็นศพอ่ะเด้อ
แม่งเลย
ทำไมค่า แต่ว่าค่าทำศพนี่แพงน่าดูเลยเนี่ย
ใช่ก็ศพมีคุณค่าไงต้องจำไว้ดิ
ไม่ใช่หรอกคงไม่มีใครที่ไหนเขารับทำ
อย่าพูดอย่างนั้นเด้
ก็มีหลวงพ่อรับทำศพมึงอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครแล้วนอกจากกูเนี่ย
เปลี่ยนใส่สูทเป็นสูทขาวดีวะเนี่ยไอ้เหี้ยเท่ว่ะสูทขาวเนี่ย
นี่เท่าไหร่ลุง
ศพนี้แพงนะ ดูไหวเหรอ
เอาละ
เนี่ยลุง
เนี่ย
ใช่
ลุงสวัสดีครับ ลุง ลุงแต่งตัวอะไรของลุงอะ
นะ
ลุงแต่งตัวอะไร
ถ้ากูแต่งตัวประมูลกูก็แต่งแบบนี้ตลอดไปละ
ไม่ลุงไปทำอะไรกับผมลุงมันอะ
เซ็ตไง
มีเพื่อนพักหน่อย
เซ็ตไหน
ฮะเซ็ตผมไรเซ็ตร้านไง
มีอะไร
เซ็ตความหล่อของลุงไง
ชาร์จเงินเท่าไหร่
โอ้จะให้ลุง
มีอะไร
ทำทรงผมที่แบบว่าไม่ได้เซ็ตแบบโอ้โหอย่างนี้ได้ไงมาประมูลทั้งที
เอามันไปไหนหมดอ่ะ
นี่
ไอ้หนวดทำไม
โอ้โห
ไม่ได้กูได้อยู่แล้วกูมีอยู่10 ล้านนะก็ปูนคาราล้านน่ะจบแล้ว
ให้ห้ามอะไรเขาชอบ
ช่วยบากันแล้วอ่ะ
พี่โก
ฮะ
ตำรวจประมูลไม่ได้นะ
ใช่
หมอประมูลได้เปล่าอ่ะใช่นะหมอประมูลไม่ได้เลย ไม่ได้เหรอ
ปล่อยกู้ไปปล่อยกู้ไป
ใช่เหรอประมูลไม่ได้เหรอ
ใช่
8 ล้านกูแม่งจบเลย
เฮ้ยตำรวจขอยืมเงินหน่อยดิ
ยืมเท่าไหร่
เฮ้ยมาจำเท่าไหร่อ่ะขอยืมเงินหน่อย
แสนละ50,000เอาเปล่า
แสนละ50,000คืออะไรอ่ะ
เอาดอก50,000นะ
คือแสน
โอ้โหแพงเกินนะ
จะยืมเงินทำไมไม่ยืมเงินหมอวะน่ะหมอเขาปล่อยกู้อยู่ข้างบนน่ะ
ก็ยืมมาแล้วไง
โอ้โหหมอให้เท่าไหร่
500,000เนี่ยต้องทำงานวันละ50,000ให้หมอเนี่ย เตรียมติดหนี้รอไว้เลยเนี่ย
ลืมใส่แว่นวะ เฮ้ยลืมได้ไงเนี่ย
ไอ้เคิร์ก ว่าไงเพื่อน
มึงไปไหนมา
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเรางานกำลังจะเริ่มแล้วนะครับทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมจับจองพื้นที่ของตัวเองให้พร้อม เพื่อจะทำการประมูลนะครับรอบแรกจะเป็นรอบของคนที่ไม่มีแก๊งนะครับอยู่กันแบบครอบครัวอยู่เป็นคนเดียวสองคนอย่างนี้นะครับไม่ทำงานเป็นแบบเป็นหมู่คณะนะครับจะมีสิทธิ์ได้ประมูลไปก่อนนะครับในรอบแรกและรอบที่สองของงานจะเป็นการประมูลแบบแก๊ง ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้คนที่ไม่มีแก๊งก็สามารถเข้าร่วมได้ครับถ้ามีเงินพอนะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการประมูลนะครับเตรียมเงินไว้เยอะยืมได้ยืม ใช้ได้ใช้ เงินทองหาอะไรก็ได้แต่รถอ่ะ นานทีปีหนนะครับทุกคนอยากรู้ไว้
หลวงพ่อ
อยากได้พิธีกรเท่าไหร่
หลวงพ่อ
อ่ะ
หลวงพ่อ
ไหนรถอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนะกำลังจะเตรียมตัวรถคันแรกกำลังจะออกมานะครับคนเป็นแก๊งไม่สามารถประมูลได้ใดทั้งสิ้นนะ
เฮ้ยหลวงพ่อ
หน่วยงานก็ประมูลไม่ได้นะครับหน่วยงานหมดนะครับหมดสิทธินะหน่วยงานกินเฉยๆกินโกโก้ไปเด้อ ลุงเลิงอ่ะ อดหมด
โอ้โห
ลุงพลได้ไหมครับ
ลุงพลไม่ได้ครับกินข้าวอยู่พามอะไรอ่ะ
เฮ้ยป้าแตน
เอาโอเคโอเค
เฮ้ยหลวงพ่อ
ไง
แล้วถ้าไอ้รอบคนไม่มีแก๊งนี่แล้วถ้าคนมีแก๊งมันเนี่ยเรียกว่าไง ออกจากแก๊งแล้วก็ตอนคนมีแก๊งแล้วจับเข้าแก๊งที
ไม่ได้ไม่ได้เรารู้กันเอาคนที่คนไม่มีแก๊งแต่แรกครับไม่ต้องห่วงแต่เราเป็นกลางอยู่แล้วคนที่ไม่มีแก๊งแต่แรกทุกคนจะรู้ใครที่แอบฝังเนียนมาเราทำการยึดรถคืนแล้วแบนทิ้งด้วย ตบหน้าหนึ่งทีแถมแต่ละยำด่าด้วย
เฮียโหดจังวะไอ้สัตว์
สวัสดีค่ะ
โหดชิบหาย
โอเคครับครั้งแรกเป็นการจะเตรียมพร้อมนะครับเป็นในโหมดหมู่ของซุปเปอร์คาร์เป็นรถสปอร์ต กึ่งซุปเปอร์นะแต่เป็นสปอร์ตอยู่
เครื่องแรงซะด้วย
ไม่ครับ
ลุงเชื่อหนูตัดสินนะ
250
ได้
ตอนนี้คันจะสวยนะ
250เลย
บาท
ใช่รถนี่น่าจะแรงกว่า
ลุงอย่าให้หนูหัวเราะเยอะหนูอิ่มมาก
เออยาก
ไปกินมาแบบโอ้ยัดเค้ก
เลยมีแกงอะ
โอเคครับกำลังนำพาทุกท่าน
เอาเบอร์มาหน่อย
การประมูลรถในครั้งที่หนึ่งของเมือง Familiecity ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สำหรับรถหนึ่งคันแรกเป็นรถสปอร์ตที่ทุกคนคุ้นหูเป็นอย่างดี ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วว่าคืออะไรขอเปิดตัวครับรถคันแรกได้เลยครับ ว้าว นี่คือรถคันแรกของเราเป็นโคเมต5ผลิตมาจากประเทศอิตาลีนะครับทางตอนเหนือความเร็วมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล้อผลิตจากประเทศเยอรมนี
ตำรวจไม่ต้องทำงานแล้ว
พี่น้องตระกูลไบค์นะครับจากเป็นพี่น้องตระกูลไบค์เป็นส่วนบริษัทก่อสร้างบริษัทขึ้นมานะครับส่วนเรื่องภายในระบบโครงสร้างต่างๆทันสมัยทุกรูปแบบสามารถถอยหลังได้ด้วยตัวเองครับเราจะจอดรถสามารถมีเซ็นเซอร์ข้างหลังและถอยหลังได้เลยนะ
เซ็นเซอร์เสียงดังยังไงครับ
ตีดตีดตีดเนี่ยครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ความเร็วไม่ต้องกว่า300บวกๆอย่างแน่นอน เราจะทำการเปิด ประมูล บุคคลทั่วไปแต่บุคคลทั่วไปไม่มีแก๊งนะครับหนึ่งคนหนึ่งท่านต่อหนึ่งท่านเท่านั้น คนที่ประมูลครั้งหนึ่งเราจะทำการเช็คว่าท่าน อยู่คนเดียวจริงหรือไม่ จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ เป็นครอบครัวแบบไม่มีแก๊งอ่ะ แบบไม่เกิน5 คนนะแบบไม่เกิน5 คนนะครับทุกคนประเภทแรกนะอันนี้คือประเภทแรกลุงหมดสิทธิ์หมอหมดสิทธิ์ตำรวจหมดสิทธิ์ นะครับหมดสิทธิ์นะครับแก๊งหมดสิทธิ์นะทุกแก๊งเงียบๆด้วย
เงียบๆ
ครั้งแรกขอเปิดประมูลที่0 บาทครับปิดขั้นต่ำไม่เกิน10,000เริ่ม
ย้อน10,000
หาร200,000
หาร200,000ครั้งที่หนึ่งเอาละครับครั้งนี้กับพี่น้องตระกูลไปเป็นรถออโตเมติก
201,000 บาท
200,000 201,000 บาทครั้งที่หนึ่งไอ้บุญปิดรูขั้นต่ำ10,000เลยย้อนตลอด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 
โอ้โหจะวะ
ตลอดตลอดคุ้มหน่อยดิคุ้มหน่อยดิดูโอ้โห มันเริ่มแล้วเนี่ย200,000อยู่ที่หารครั้งที่หนึ่งเอาละครับคันนี้ซื้อไปก็มีแต่
เอาไปเลยมึงกระโดดไปไกลเกินไอ้เหี้ย
จากล้อเป็นล้อโคเซ็ต
เล็มๆค่ะ
220,000เล็มๆนะครับอยู่คนเดียวอย่างแน่นอนวันนี้250,000หารครั้งที่หนึ่ง ล้อเป็นล้อโพเซตนะครับฝั่งตรงจากประเทศอังกฤษ คู่ก็อยู่บริษัทเป็นเก่าแก่คู่กับมิชลินเลยนะครับแต่อันนี้เป็นจากแดนอังกฤษนะครับ200,000ครั้งที่หนึ่งระบบการเบรกของเขาเป็นระบบ ABS เบรกที่หัวทิ่มบอกแค่นี้
กูจัดแล้วยอด
260,000 270,000ครั้งที่หนึ่งหาร
ต้องจัดแล้วออส
ปีออนนั่งเลยว่ะ
270,000ครั้งที่สอง
อายาสภาได้นะ
280,000ครั้งที่หนึ่งแล้วแนบลูกหลังหัวเอง280,000ครั้งที่สอง
แหมลงเองบิดเองนักเลงพอ
285,000ไอ้285,000ครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะเขาบอกว่าบิดขั้นต่ำ10,000นะครับต้องเพิ่มทีละหมื่นครับ290,000ครั้งที่หนึ่ง
300,000
300,000ใครครับ
ชื่อด้วยยีหนูเอ้ย
อึ้งชื่อตัวเองเฉยเลย
ฮารุ
ทำไมคันแรกมันเดือดจังวะไอ้สัตว์
ดูความเร็วของมันก่อนนะครับนี่ยังไม่แต่งครบนะถ้าแต่งภายนอกอีกนะครับรับรองสวยหยดย้อยเลยครับผมบอกจริง301,000ครั้งที่หนึ่ง303,000ครั้งที่หนึ่งไม่มีใครยอมใครนี่ขนาดรถคันแรกสำหรับบุคคลทั่วไป304,000ครั้งที่หนึ่ง305,000ครั้งที่หนึ่ง
360,000ค่ะ
360,000ครั้งที่หนึ่งปิดที่ระเบิดเอาทุกวันไม่มีใครยอมใครแล้วตอนนี้ครับกำลังทะยานไปหลุดเลข400,000แล้วครับท่านผู้ชม
เหี้ยนี่ไม่แกงได้สัตว์
ไม่ยอมใครกันแล้วครับรถตัวนี้
แกงไม่เป็นล้านหรอกว่า
จะเป็นทางตอนเหนือและอย่าลืมดูการเปิดกระโปรงข้างหน้าสามารถใส่ของได้ครับอยากใส่อะไรใส่ได้เลยน้ำหนักความจุอยู่ที่40 กิโลกรัมในข้างในรถนะครับโอ้โหยอดจริงๆมีทั้งความเร็วและสามารถบรรจุของได้เยอะด้วยเอาไปทำนู่นทำนี่ได้เลยแล้วตำรวจอยู่หวังนะครับว่าจะได้แตะคันนี้เพราะตามไม่ติดนะครับความเร็ว speed ต้นของเขามันสองรองใคร
มึงนับยังอ่ะเอ้ย มึงนับเปล่ามึงลืมนับหรือเปล่า
ลืมราคาแล้วมั้ง ลืมราคาแล้วมั้ง
ที่สอง
ถ่วงเวลาอยู่หรือเปล่าวันนั้นน่ะถ่วงเวลาอยู่หรือเปล่าอ่ะ
แค่340,000 350,000นี่ถือว่าปิดได้แล้วนะถ้า340,000 350,000มานี่ถือว่าจบนะไม่มีใครกล้า
340,000สกอต
340,000สกอตครั้งที่หนึ่งเอาสิครับบอกแล้วว่ามันไม่พอ
หาร350,000
350,000ไปแล้ว
วีออส360,000
โอ้ยย้อนมึงมีตังค์เหรอไอ้สัตว์
วีออสก็มาเหมือนกันนะครับน้อง
ย้อนมึงมีตังค์เหรอ
360,000ครั้งที่หนึ่ง
ย้อนถ้าขายไปแล้วมึงไม่มีตังค์จ่ายนะมึงโดนรวบแน่นอน
360,000ครั้งนี้ไม่ต้องห่วงครับเราจะเตะออกจากประเทศไปเลยครับต้องมาเล่นในเวนมันมีตังค์แล้วบิดคนอื่นเขามั่วด้วย
กู้เงินหน่อยนะ
370,000ครั้งที่สองไอ้360,000ป่ะ360,000ครั้งที่สาม
เหี้ยดังเดือดเลยสัตว์
หายนะมึงเอ้ย
เดียวนะครับเขาจะคนเดียวนะครับไม่
เอาแล้ว
360,000ครั้งที่สี่
มันยืมมา500,000
ครั้งที่ห้านั่นคือจบเลยนะครับทุกท่านขอบอกไว้ตรงนี้
หมอลง
รถสีและคันนี้มีคันเดียวไม่มีคันอื่นแล้วนะไม่ลงแล้วด้วย และก็วีออส360,000ครั้งนี้ปิดประมูล
อ้าวตำรวจเตรียมรวบเลยครับ
รวบเลยครับไม่มีตังค์แน่นอนในเวรเนี่ย กระเป๋า5ครับโอนเลยนะครับต้องทำการโอนเลยนะครับ บุคคล ถ้าไม่โอนรถนี้ไม่เข้านะไม่เข้ามานะรับรองสวยสดงามหยดย้อยได้เลยครับหมอคุณครูอย่างวีออสครับไปเป็นมาเฟียอิตาลีได้เลย โอเคกระเป๋าเลข5นะ
แป๊บนึงยืมหมอแป๊บนึง
ยืมมา
ว่าแล้ว
วีออสเลย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยพออีก200,000
ลองนึกภาพดิที่มันทำกับพวกคุณอ่ะ
88
มันติดนี่หมออยู่เท่าไหร่อ่ะ
หมดแล้ว
ร้อยไม่มีตังค์
บินจ่ายหรือยังออส บินจ่ายหรือยังบินหมอ
ตลอดครับตลอดครับนะครับ
ตำรวจวอแล้วครับ
บินหมอมันยังไม่จ่ายเลยนะ
ตำรวจล็อกมือเลยล็อกมือเลย
นะ
สวยแล้ว
การตัดสินจะปิดมั่วๆไม่ได้ถ้าคุณไม่พร้อมเนี่ยปิดมั่วๆไม่ได้นะ
หนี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 
ให้กู้ไปหมดแล้ว
หนีก่อนตำรวจหนีก่อน
จริงอ่ะ
ขอกู้ไม่ถามเลย
ล็อกตัวไว้ก่อนล็อกตัวไว้ก่อน
ไปแล้วคันแรก ไปแล้ว
เดี๋ยวหนีเดี๋ยวหนีล็อกตัวไว้ก่อน
ไอออสจะมีจริงไหมเนี่ย
ไม่มีดิมีอยู่200,000เนี่ย
อ้าว
หมอเพิ่มเมื่อกี้ไง
ล็อกตัวไว้ก่อนล็อกตัวไว้ก่อน
ไม่ถามแต่แรกเลย
บอกครับไม่ให้ยืมใช่ไหมสรุป
ไม่มีแล้วเขาไม่ถามตั้งแต่แรกอ่ะ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้ได้นะ
เก่าแล้ว
ไอ้ก็ต้องประมูลใหม่เด็กคันนั้นน่ะ
คนก่อนวีออสใคร
เดินไปด้วย
คนก่อนวีออสอ่ะใครอ่ะ
คนก่อนวีออสฮารุป่ะ
ลาโอเคครับมติมาแล้วนะมติมาแล้วตำรวจครับทำการจ่ายบิลไปเลยครับ50,000ครับเราจะการปรับเขาครับโอเคค่าบิลมั่วครับโอเค50,000
เอาไปใส่ที่อื่นเดี๋ยวโดน
ใส่บิน50,000เลยนะใช่ไหม
50,000 50,000
ได้เลยครับได้เลย
ลดไม่ได้ได้บินแทนเลย
ต้องให้มันจ่ายเลยอ่ะต้องให้จ่ายเลยอ่ะ
ตีให้คนลองถัดมาไหม
แล้วถ้าประชาชนซื้อรถแล้วมาขายแก๊งได้ไหมครับ
ค่าปรับครับอันนี้ค่าปรับครับอันนี้ค่าปรับที่เขาต้องโดนครับและส่วน คนที่ประบิดครั้งที่2ยกมือนะครับใครเอ่ยฮารุหรือเล็มๆนะ
ฮาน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 
หารเท่าไหร่นะหารสกอตไม่หรอสกอตไม่หรอ สกอต350,000ไม่หรอ
โอ้โห50,000จริงด้วย
นับต่อไปเลย350,000นับต่อไปเลย
โอเคหาร350,000จะรับไหมครับครั้งนี้ โอเคปิดที่หา350,000ครับโอนเลยครับเลข5
เลข5ครับ
ลดไม่ได้แถมเสียเงินอีก
ไอ เอามันออกไปจากอะ
น่าติดเลยเดิน
แต่ตอนนี้มันสามารถใครขาดเงิน150,000ยืมวีออสได้นะครับมันเหลือ150,000นะยืมเงินมาได้นะครับ
อาตีเลข5ใช่ไหมอาตี
ใช่ครับเลข5ครับเลข5
แม่งบิดอย่างมั่นใจ
ชอบ เรียบร้อยครับ
คุณหมอครับ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
โอเคครับจบนะครับต่อไปครับที่2กำลังจะมา
อันนี้เป็นของใครอ่ะของประชาชนธรรมดาเหรอ อันนี้ของใครอะเต๋ของแก๊งเปล่า
ของห่านครับ
หมายถึงรถคันต่อไป
รถคันต่อไปอ่ะ
อ๋อรถก็ทำงานเป็นประเภทที่หนึ่งอยู่ครับบุคคลทั่วไปเป็นรถคันนี้เป็นรถสมอกับสายงาน ไว้สำหรับทำการฟาร์มและจุดเด่นสำคัญอยู่ที่ความจุ100 กิโลกรัมโอ้โหเป็นไงครับแค่พูดแค่นี้ขนตาตั้งกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห กำลังจะมาแล้วครับตอนนี้รถได้ทำการซ้อมไปด้านหลังแล้ว รถคันนี้น้ำหนักคือมันใหญ่หน่อยนะครับโทษทีเลยเข้าจากข้างหลังไม่ได้ครับเราต้องเข้าจากข้างหน้า
โอ้ใหญ่ด้วย รถขยะเปล่าวะ
คันนู้นแน่เลย
เครื่องไม่ต้องห่วงครับวิ่งไวกว่า200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถใช้ทำงานไปด้วยหนีตำรวจด้วยได้แน่นอนถ้าเขาซ้อมซอยไปเหินเขาลงห้วยได้หมด
มาแล้ว
ถอยรถหน่อยครับถอยรถหน่อยครับรถ100 โลมาครับถอยรถหน่อยเด้
นึกว่าไม่มีสี
โอ้สุดยอดรถ
เราเคยมีกันมาแล้วครับรถประเภทนี้ถ้าใครยังติดตามมารถคันนี้เคยมาไปแล้วหลายรอบหลายครั้ง